ในขณะที่เรื่องของการปราบสแกมเมอร์จริงวันนี้นายกนำครม.นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตำรวจฝ่ายความมั่นคงร่วมกันลงนามใน เอ็ม โอ ยู การปราบปรามสแกมเมอร์เรียกว่าเป็นการประกาศสงครามกับสแกมเมอร์ก็ว่าได้แต่ในมุมนึงก็ต้องยอมรับนะคะทางฝั่งของฝ่ายค้านทางฝั่งของคุณรังสิมันต์โรมในฐานะประธานกรรมาธิการความมั่นคงที่ก็เดินหน้าเรื่องนี้มาโดยตลอด
ค่ะ อืม ค่ะ
รู้สึกว่าในห้วงที่ผ่านมาทั้งรัฐบาลทั้งนายกยังล่าช้า
อืม ค่ะ
ยังดูไม่จริงจังจริงใจในการปราบปรามคือถึงแม้ด้านหนึ่งนายกก็พยายามจะอธิบายนะคะว่าทางหน่วยงานทุกหน่วยงานก็เร่งปราบปรามกันมาโดยตลอดแต่อาจจะไม่ได้พูดไม่ได้มาบอกบางอย่างก็ต้องทำเป็นความลับเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
คุณรังสิมันต์โรมบอกว่าผิดหวังต่อท่าทีของนายกรัฐมนตรีเรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์ในขณะที่การถูกเชื่อมโยงของไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองที่ถูกครหาหรือบอกว่าไปเอี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์ณตอนนี้ก็อาจจะมุ่งเป้าไปที่รายชื่อของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ด้วยเนี่ยนะคะ
อืม อืม ค่ะ
คุณรังสิมันต์บอกว่าอยากจะให้นายกเนี่ยปลดคุณธรรมนัสออกจากตำแหน่ง
ค่ะ คุณรังสิมันต์เนี่ยพูดหลายครั้งนะคะ เรื่องของการขอให้ปลดร้อยเอกธรรมนัส
นะ ถึงจะเข้าสู่กระบวนการในการไปตรวจสอบอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าไม่ควรจะอยู่ในตำแหน่งที่ไปเกี่ยวข้องเนี่ยกับการตรวจสอบกับการสอบสวนน่ะนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มาดูเหตุผลฟังเหตุผลคุณรังสิมันต์โรมวันนี้กันหน่อยค่ะในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรบอกยอมรับเลยผิดหวังนะคะกับท่าทีคุณอนุทินนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยเพราะท่าทีของท่านมันสวนทางกับสิ่งที่เคยพูดเอาไว้ว่านี่มันคือวาระแห่งชาติในเมื่อการแก้ปัญหามันไม่เกิดขึ้นเลยและยังไม่นับนะว่านายกไม่ได้ให้ความร่วมมืออย่างจริงจังกับกรรมาธิการในการแก้ปัญหานี้แม้จะมี เอ็ม โอ ยู กับสหรัฐแต่จะมี เอ็ม โอ ยู หรือไม่มันก็ไม่มีความหมายค่ะสิ่งที่อยากเห็นคือรูปธรรมในการทำงานค่ะ
เอาล่ะวันนี้อาจจะมีการทำ เอ็ม โอ ยู แต่เราทุกคนก็รู้ว่าจะมีหรือไม่มี เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันไม่มีความหมายนะครับ คือคือมันเป็นแค่พิธีการเท่านั้น แต่ว่าสิ่งที่เราอยากเห็นก็คือรูปธรรมของการทำงาน
ภาพการปิดห้องคุยกันนี่ของคุณอนุทินกับทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสนะคะแต่ก็ไม่ได้ปิดเป็นความลับอะไรเพราะว่ามีการส่งต่อภาพให้สื่อมวลชนได้เห็นมีการโพสต์ภาพกันด้วยว่าหลังจากกินข้าวกลางวันกันแล้วมานั่งคุยกันต่อเห็นบอกใช้เวลาถึงสามชั่วโมงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยคุณธรรมคุณรังสิมันต์โรมก็บอกว่าคาดหวังว่าในเมื่อมีการภาพการพูดคุยแบบนี้ก็น่าจะพูดคุยเรื่องนี้การปราบสแกมเมอร์กันบ้างนะแต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นร้อยเอกธรรมนัสพยายามใช้กระบวนการทางกฎหมายในการแกล้งสื่อมวลชนและมีข้อสังเกตว่าทุนเทาเชื่อมโยงกับร้อยเอกธรรมนัสพฤติการหลายอย่างที่มันเป็นองค์ประกอบคุณรังสิมันต์บอกว่าดังนั้นการให้ร้อยเอกธรรมนัสไปต่อในฐานะรองนายกจะไม่มีการสร้างความมั่นใจให้กับรัฐบาลค่ะในความเชื่อมั่นเรื่องการแก้ปัญหาสแกมเมอร์ได้เลยและพอวันเวลาผ่านไปสังคมไทยก็จะคอยถามตอบพยายามกันอยู่หลายครั้งแบบนี้นะคะคอยมาตอบคำถามกันนี่ก็ชัดเจนแล้วว่า
อืม
ในส่วนของความสงสัยของการเชื่อมโยงระหว่างร้อยเอกธรรมนัสกับแก๊งสแกมเมอร์ที่มีเพิ่มขึ้นซ้ำรอยคำพูดคุณชาดาเข้าไปอีกก็เลยคิดว่าสังคมไทยไม่น่าจะยอมให้ร้อยเอกธรรมนัสได้ไปต่อในฐานะรองนายก แต่เอาละเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับนายกนะคะถ้าไม่ทำอะไรสังคมไทยก็เนี่ยแหละค่ะจะตั้งคำถามต่อไปแล้วก็ถามกลับมาที่นายกเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ ส่วนข้อมูลที่มีว่าจะว่านำไปสู่เรื่องของการที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่นั้นนะคะ
อืม
เรื่องนี้คุณรังสิมันต์โรมก็บอกว่าพวกเราก็พร้อมอยู่แล้ว ข้อมูลหลายอย่างเนี่ยเอาไปใช้เป็นข้อมูลในการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้อยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการปิดสมัยประชุมสภา แล้วก็พร้อมที่จะพูดคุยกับทางพรรคเพื่อไทยด้วยค่ะ
ค่ะ
ยืนยันว่าข้อมูลเหล่านี้สามารถที่จะเอาผิดนะครับโดยเฉพาะในทางการเมืองนะครับกับบุคคลต่างๆได้ และเอาเอาผิดนะครับในการขยายผลกับเครือข่ายต่างๆหรือคนที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยได้ทุกระดับไม่ใช่แค่ระดับระดับฝ่ายการเมืองเท่านั้นแต่อดีตที่เป็นรองที่เป็นนายกที่เป็นรัฐมนตรีที่เป็นนักการเมืองต่างๆก็สามารถดำเนินการได้ นะครับวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าฝ่ายการเมืองข้าราชการประจำเนี่ย เละเทะต้องยอมรับจริงๆตำรวจที่มันมีการแฉออกมาไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันสองร้อยคน นะครับซึ่งซึ่งเมื่อวานคุณอัจฉริยะก็มายื่นก็เห็นเส้นทางหลายๆอย่างกระทั่งมีการกล่าวหาว่าคนที่มีหน้าที่ต้องไปปราบเว็บพนันยังยังไปเกี่ยวข้องกับการรับสวยเว็บพนันเนี่ย ผมว่ามันวันนี้เราต้องยอมรับว่ากลไกต่างๆมันแทบจะไม่เหลืออะไรให้เราเชื่อมั่นแล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พวกผมทำได้ในฐานะที่ว่ายังยังมีเวลาในทางการเมืองเนี่ยซึ่งก็นับถอยหลังไปทุกๆวันเนี่ยเราก็พยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ
ถามคุณรังสิมันต์เพิ่มที่นายกท่านเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้บอกว่าก็พร้อมยุบสภาทันทีถ้าหากว่าจะมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจคือจะไม่ยอมให้ใครมาด่าฟรีๆนะคะเรื่องนี้คุณรังสิมันต์บอกว่าถ้าตามกฎหมายนายกทำได้ค่ะแต่ในมุมหนึ่งสิ่งที่ประชาชนเขาเชื่อและเขามองเนี่ยจะเป็นยังไงอย่างที่คุณชาดาสสอุทัยพรรคภูมิใจไทยประธานวิปรัฐบาลก็เคยระบุเอาไว้ว่าตั้งโจรมาปราบโจรเนี่ยส่วนตัวตั้งคำถามว่าแล้วโจรอุ้มโจรเนี่ยมันก็หลายต่อนะ
อืม
และในหากถ้าหากว่ามีการชิงยุบสภาหนีกันไปก่อนคำถามสำคัญเลยคือประชาชนเขาจะเข้าใจได้ยังไงถ้าหากว่ายังไม่มีการอภิปรายยังไม่มีการอธิบายก็จะกลายเป็นว่าสุดท้ายคือการช่วยเหลือกันและกันอย่างนั้นหรือเปล่าและทำแบบนั้นใครได้ประโยชน์กลุ่มสีเทาจะได้ประโยชน์ใช่ไหมก็เลยอยากจะแนะท่านนายกนะคะว่าคิดให้ดีๆ
อืมนอกจากนี้นะคะสื่อมวลชนก็สัมภาษณ์คุณรังสิมันต์โรมอีกในภายหลัง ซึ่งคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยก็ชี้เรื่องของนายกที่ทำ เอ็ม โอ ยู ผนึก แปด หน่วยงาน เรื่องของการปราบสแกมเมอร์บอกว่าเป็นแค่พิธีการ ประชาชนหวังเห็นผลลัพธ์มากกว่านั้น บอกว่าคนทั้งโลกก็สงสัยว่าคุณธรรมนัสจะไปเอี่ยวกับสแกมเมอร์หรือเปล่าบอกชี้ถ้าเกิดไม่ปลดความเชื่อมั่นของรัฐบาลเนี่ยก็คงจะแย่รับไม่ได้ที่ยังมีการอุ้มชูกันอยู่ ก็ฝากคุณชาดาด้วยให้สะกิดคุณอนุทินทีใครเป็นโจรนะคะโอ้โห
โอ้
ส่วนทางด้านคุณสมชายแสวงการอดีตสวได้โพสต์ผ่านทาง Facebook อัปเดตผลการยึดและอายัดทรัพย์สินของเฉินจื้อปรินซ์กรุ๊ปเครือข่ายองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเอาไว้ว่าเนี่ยค่ะไล่เรียงมาบอก หนึ่ง สหรัฐ สี่แสนเก้าหมื่น ล้านบาท สอง อังกฤษ สี่พัน ล้านบาท สาม เกาหลีใต้ สองพัน ล้านบาท สี่ ไต้หวัน ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาท ห้า ฮ่องกง หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท หก สิงคโปร์ สามพันแปดร้อย ล้านบาท ส่วนลำดับที่ เจ็ด ประเทศไทยนั้น คุณสมชายเว้นว่างเอาไว้พร้อมกับเครื่องหมายคำถาม
อืม
ก่อนที่จะสรุปยอดทรัพย์สินที่ยึดมาบอกทั้งเงินสดบิตคอยน์บัญชีธนาคารและทรัพย์สินรวมแล้ว ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย ล้านบาท และยังมีการติดแฮชแท็กด้วยว่ารัฐบาลไทยยึดจริงกี่โมง วาระแห่งชาติและชาตินี้ไหมค่ะ โอ้โห
อื มจริงๆก่อนหน้านี้นายกก็เคยให้สัมภาษณ์นะบอกว่าก็ทำมาแล้วทั้งถอนสัญชาติทั้งการยึดทรัพย์นะคะแต่อาจจะไม่ได้บอกวันนี้ก็บอกแบบนี้เหมือนกันค่ะคุณอนุทินให้สัมภาษณ์เรื่องการปรับสแกมปราบสแกมเมอร์บอกตอนนี้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำอยู่แล้วเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องเทคโนโลยีขั้นสูงเพราะฉะนั้นอาจจะไม่สามารถพูดถึงวิธีการได้ค่ะ
ค่ะ อืม
เรื่องการปราบอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสแกมเมอร์เนี่ยนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินการอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอย่างที่ผมเรียนนะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องเทคโนโลยีชั้นสูงแล้วก็สามารถที่จะ มีการ ปรับเปลี่ยนวิธีการได้ตลอดเวลาดังนั้นการที่หน่วยงานที่ไปปฏิบัติหน้าที่เช่นนี้เนี่ยเมื่อเขาทำได้สำเร็จเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะออกมาแล้วก็มาบอกว่าทำอย่างไรทำเมื่อไหร่ ทำกับใครทำที่ไหน เพราะว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราต้องใช้ งานทั้งทางด้านการข่าวนะครับในการที่จะไปปราบปรามแล้วความร่วมมือในเรื่องของการสำรวจเส้นทางทางการเงินนะครับแล้วก็การ ใช้เทคโนโลยีในการ ดัก การกระทำผิดทั้งหลาย
นายกบอกว่าอย่างที่เคยคุยกับนักข่าวไปแล้วว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าทรัพย์สินที่ยึดมาในมูลค่าหลายหมื่นล้านแล้วก็ดำเนินคดีกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพิกถอนสัญชาติก็มีเพิกถอนที่พำนักวีซ่าก็ถูกเพิกถอนสำหรับคนต่างชาติที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนี้แหละรัฐบาลดำเนินการมาตลอดนะคะอยากให้ประชาชนมั่นใจมีการทำ เอ็ม โอ ยู เนี่ยครั้งนี้วันนี้ที่ทำ เอ็ม โอ ยู กันมาใช่ว่าจะเพิ่งจะมาเริ่มต้นแต่แค่ว่าที่ผ่านมา
ค่ะ อืม
ทำกันมาโดยตลอดอยู่แล้วมีการประสานความร่วมมือกันอยู่แล้ววันนี้อยากให้ทุกคนเห็นว่ามันเป็นรูปธรรมมากขึ้นค่ะ
วันนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนเกิดความมั่นใจ นะครับเราก็มาทำ เอ็ม โอ ยู กันอีกครั้งหนึ่งจริงๆเขาทำกันอยู่แล้วทำงานกันอยู่แล้วมีมีการประสานความร่วมมือกันอยู่แล้วแต่วันนี้มันเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราเอาในด้านที่เป็นส่วนสนับสนุนมาเป็นมาเป็น ส่วนหนึ่งของ เอ็ม โอ ยู ด้วยเช่นธนาคารแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทย นะครับกลต.นะฮะกสทช.ซึ่งเป็นฝ่ายสนับสนุนที่จะทำให้ หน่วยงานที่จะต้องไปปราบปรามสืบสวนสอบสวนเนี่ยได้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น
เมื่อกี้นี้คุณรังสิมันต์ก็พูดถึงนายกช่วงนี้ก็เลยถามท่านนายกถึงคุณรังสิมันต์หน่อยที่ออกมาบอกว่าก่อนการปราบสแกมเมอร์เนี่ยต้องสร้างความเชื่อมั่นด้วยการปราบรัฐมนตรีสีเทาทั้งหลายบอกถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยทำเป็นเอกสารแล้วแล้วมายื่นหรือว่าแจ้งความได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นใครแจ้งความแล้วก็เอ่ยชื่อมาเอ่ยพฤติกรรมหลักฐานต่างๆมานายกบอกจริงๆเนี่ยไม่ต้องแจ้งความถึงผบตรก็ได้นะไปโรงพักไหนก็ได้พอถามย้ำว่าที่คุณรังสิมันต์โรมคาดหวังอะค่ะว่าอยากให้นายกปลดคุณธรรมนัสจากตำแหน่งรองนายกกับรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นายกย้อนถามกลับเลยอะแล้วมันเกี่ยวอะไรเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการปราบเรื่องการฟอกเงินมันคนละเรื่องกันไม่ใช่หรอไปดูท่าทีนี้ของนายกกันหน่อยค่ะ
วันนี้ เหมือนรังสิมันต์โรมเขาตั้งคำถามเรื่องท่านร้อยเอกธรรมนัสอีกแล้ว
ทำเป็นเอกสาร ถ้าอย่างนี้นะแจ้งความได้เลยทุกคนนะไม่ว่าใครทั้งนั้นนะแจ้งความเอ่ยชื่อพฤติกรรมหลักฐานพยานหลักฐานไป แจ้งความ แจ้งความที่ไหนก็ได้จริงๆไม่ต้องไปถึงสผบตรด้วยซ้ำไปโรงพักไหนยังได้เลยเดี๋ยวเรื่องมันก็ขึ้นมาเอง
อ่า หมายถึงว่ารังสิมันต์โรมเขาคาดหวังให้นายกปลดปลดท่านธรรมนัสนะคะคุณรังสิมันต์โรม
ใช่ไหมครับ อ่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกันนี่นี่นี่เรื่องปราบปราม การฟอกเงินมันคนละเรื่องกันครับ
ไม่เกี่ยวกันแล้วท่านก็หันหลังออกไปเลย
นี่ ค่ะ นี่บอกไม่เกี่ยวนะคะ แต่ว่าล่าสุดทางด้านรองศาสตราจารย์ดรยุทธพรอิสระชัยท่านให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ก็บอกว่าก็คาดว่าคุณอนุทินก็คงจะไม่ปลดร้อยเอกธรรมนัสหรอกเพราะว่ามีความจำเป็นนะคะ
ค่ะ อืม
บางท่านก็วิเคราะห์บอกว่าจะเกิดรัฐบาลอนุทินเสียงข้างน้อยเนี่ยไม่ได้ถ้าเกิดขาดพรรคกล้าธรรมนะคะอ่ะ
ค่ะ อืม อื ม